เปิดตู้เย็นมากล่องอะไรวะ
เฮ้ย อะไรนี่สีแดงๆ เต็มตู้เย็นเลย อะไรอะอะไรวะ
นี่ก็เลยว่าจะยกไปถามเพื่อนๆว่านี่มันของใครเนี่ย
นี่ของมินตาเหรอ
ว้าย อะไรอ่ะ
ของไอชี่เหรอ
อะไรแล้วกล่องแดงคืออะไร
ถามของใครก็ไม่ใช่สักอัน
ก็ไปหยิบมามั่วตัวไปหมด
ของใครเนี่ย
พอเปิดดูเท่านั้นแหละเฮ้ยมันเป็นแมงกะสุนหัวกระพุนของโคเรียดองค่ะทุกคนรอบนี้ก็คือของจริงของแท้เลยนะมาจากโคเรียดองจริงๆเลยก็คือมีหมดเลยนะคะกุ้งดองแซลมอนดองไหนขอลองชิมหน่อยดีว่าสิ่งที่เขาล่ำลือกันเต็ม TikTok อะ
กินด้วย
ช่วยมาแล้วเนี่ยกินหน่อยขอกินหน่อย
กินด้วย ไม่ได้พร้อมหรอกแต่
ไม่ให้กินไม่ให้จะกินคนเดียว
กินด้วย
พอพี่มินตาเห็นอะไรที่เป็นของกินไม่ได้เลยนะชีก็คือจะมาแย่งโมกินหมดเลยนี่ก็คืออดใจไม่ไหวแล้วค่ะขอแกะดูหน่อยเถอะโอ้โหเทแค่สามกระป๋องพร้อมกันนะเนี่ยก็คือเต็มจานเลยค่ะมินตาเห็นก็คือไม่ไหวแล้วขอซัดแมงกะพรุนก่อนเลย
นะ ตอน
อุ้ยของจริงทั้ง
โอ้โห
อื
ปากคำนึงอ่ะ
ม
โอ้โห กินคนเดียวหมดเลยอะในกระป๋องนึงมันมีแค่สองตัว
เออไม่แบ่งเลยเออ
ดูจากสีหน้าก็ไม่ต้องถามเลยว่ารสชาติเป็นยังไงไม่เอาอะไรแล้วค่ะชีวิตนี้ตาโมขอชิมบ้างล่ะรอบนี้ก็คือจะเป็นแบบดองนะคะน้ำจิ้มเขาก็มีให้ไม่ต้องมาทำเองเหมือนตอนแรกที่โมทำสำหรับโมนี่แมงกะพรุนนี่ถูกปากถูกคอโมมาก
อืม
ชอบความที่มันเค็มๆหวานๆในน้ำดองเขาอะเอาดีตอนกินแทบไม่ต้องราดน้ำจิ้มเลยก็ได้อะกินได้สดๆเลยแต่ก็ราดหน่อยเถอะเพื่อความแซ่บนัวยุบยวบใจยุบยวบตอนแรกนี่ก็ถามนะว่าของใครแต่สรุปก็คือไม่มีใครตอบค่ะตอนนี้มันกลับกลายเป็นของทุกคนไปแล้วพากันคิดไม่ลืมหูลืมตาเลย
วอนเจ้าของแบรนด์นะคะถ้าเห็นคลิปนี้ส่งมาให้น้องมินตาเพิ่มหน่อยค่ะกินไม่พออร่อยเกินหมดแล้วน้อง
ส่งเพิ่มหน่อย